สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มแกนนำราษฎรนะครับโดยเฉพาะพริช ชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะฮะหลังจากที่ถูกควบคุมตัว และก็ไม่ได้รับการประกันตัวในม็อบ2 สิงหา ปรากฏว่าปัจจุบันนั้นเพนกวินก็อยู่ในเรือนจำครับ ล่าสุดนั้นศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นได้โพสต์ทวิตเตอร์นะฮะ ด่วน 14:40 น.เพนกวินพริษฐ์และฟ้าพรหมสอนติดโควิด -19 ระหว่างถูกคุมขังในเรือนจำชั่วคราวรังสิตหลังไม่ได้รับการประกันตัวในคดีม็อบ2 สิงหาโดยเรือนจำเตรียมย้ายทั้งสองไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งนี้ทั้งสองได้รับการตรวจโควิดก่อนเข้าเรือนจำไม่พบว่ามีเชื้อแต่อย่างใด ขณะที่ เพจ Facebook ราษฎรมูเตลูนะฮะก็ได้โพสต์เช่นกันว่าฟ้าพรหมสอนติดโควิดคุณแม่ฟ้าได้รับแจ้งจากทนายว่าตอนนี้ฟ้าพรหมสอนติดโควิดแล้วอีกทั้งปูนเล่าให้ฟังอีกว่าวันก่อนที่ได้รับการปล่อยตัวคือ14 สิงหาฟ้ามีอาการไข้ขึ้นสูงตัวร้อนลุกไม่ไหวยืนยันได้ว่าก่อนเข้าไปฟ้าไม่มีผลติดโควิดราชทัณฑ์ต้องให้คำตอบกับเราในเรื่องนี้ทั้งสาเหตุและมาตรการการดูแลเพื่อนเราหากไร้ประสิทธิภาพก็ปล่อยเพื่อนเรามาเพื่อนเราไม่ควรเข้าไปแต่แรกนี่ฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่าฟ้าพรหมสอนกับพริช ชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนั้นเนี่ยติดโควิดทั้งคู่นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็ บรรดา กลุ่มก้อนที่เป็นมวลชนและก็ทนายความเนี่ยนะฮะของทางด้านกลุ่มบุคคลเหล่านี้ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นก็ติดโควิดกันไปแล้วนะฮะไม่ว่าคนที่เป็นทนายความนะฮะ ก็ติดโควิดไปแล้วนะฮะ หรือแม้แต่อีกคนหนึ่งก็คือปูนทะลุฟ้า ก็ติดโควิดเช่นเดียวกัน ดูต่อนะครับว่าอาการของพริช ชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าดูตามลักษณะน้ำหนักร่างกายต่างๆแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับเพนกวินเพราะว่ามีรูปร่างอ้วนใหญ่น้ำหนักตัวนั้นเยอะเราก็ไม่ทราบว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนอยู่หรือไม่อย่างไรแต่ว่าล่าสุดนั้นตามที่ได้รับรายงานนะครับว่าเพนกวินนั้นติดโควิดก่อนหน้านี้เนี่ยนะกลุ่มคนเหล่านี้มีหลายคนที่ติดโควิดไม่ว่ารุ้งปนัสยาก็เคยติดโควิดมาแล้วอานนท์นำพาก็ติดโควิดมาแล้วรวมถึงอีกหลายๆคนนะฮะ นอกจากนี้การเคลื่อนไหวที่ออกมาชุมนุมเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงที่ทำให้คนเหล่านี้ติดโควิด -19 เช่นเดียวกันครับ